สบายใจ
โดย
คือให้จะให้แบบไรคือให้
เนาะ
ฮะ
ให้ดีใจบ่หรือว่า
แม่น
ตั้งแต่พ่อเสียนี่ก็ทางน้องหลาก็ได้เคยเข้ามา เฮ็ดบุญทำบุญแบบนี้อยู่บ่
บ่
บ่เคยจักเทื่อเลย
บ่
โอ
อืม้
บ่เวียง
แบบว่าดีใจเนาะ
แม่น
ได้นะ
ทางน้องเพิ่นนี่บ่ได้เคยแบบว่าเข้ามา ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปหาพ่อเลยตั้งแต่พ่อเสียเนาะ
โดย
มีแต่ว่าคือว่าใส่บาตรก็ตั้งแต่มื้ออัน แจกข้าวหาพ่อได้บ่
แม่น
อ๋อใส่แต่มื้อนั้นเลย
โดย
ให้บอกว่ามามื้อวันศีลมื้อนั้นบ่ได้มาบ่
บ่ได้มา
วันศีลนี่ก็บ่ได้ลงมื้อเช้านี่ โอ้
จนถ้าตอนนี้จึงได้ลงอีก
เออ แม่นๆคำว่าเวียงบ่ไปรับนี่ก็ย้านบ่ได้มาได้นี่เนาะ อ่า
กับสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ๋ยเนาะว่าจะเป็น FC ภายใน หรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเอ๋ย พ่อๆกันกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านโนนยางพี่น้อง เนาะมื้อนี้ก็ได้เป็นตัวแทน ให้ทางพ่อบุญใจกาวิเตเพิ่นพี่น้องเอ๋ย มาถวาย เครื่องสังฆทานนั่นแหละพี่น้องอยู่ที่วัดอัมพวันพี่น้องเอ๋ยบ้านโนนยางเนาะมื้อนี้ก็ได้มา ถวายร่วมกับทาง บ่าวเวียงไส้เพิ่นพี่น้องเนาะก็คือได้เว้าได้คุยกันนั่นแหละว่า มีอยู่เครื่องสังฆทานทางอันว่าเวียงไส้เพิ่นก็มีทาง FC เพิ่น ให้ซื้อชุดเครื่องสังฆทานแล้วก็ซื้อต้นซื้อหยังแล้วก็จะมาให้ทางอันว่าแม่จรกับน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าได้อยากให้ทางอันว่าสองแม่ลูกนี่ได้พบพ้อกันอีกเทื่อนึงว่าท่านก็ว่าได้พี่น้องเนาะเพราะว่า กระโดนเติบทั้งที่ว่าแม่ลูกบ่ได้พ้อกันเนาะเพราะว่าถือกีดกั้น ระหว่างแม่หน้ากับลูกเลี้ยงอะไรพี่น้องคันว่าอยาก เว่าอีกอย่างหนึ่งก็ดี แต่นี่ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาหลายพี่น้องที่ว่าให้แม่ลูกคู่นี้ได้มาพ้อกันเนาะ พี่น้องเอ้ยบ่ต้องว่าลายอย่าห่างเนาะว่าลายก็ยาวพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแน่พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนะ FC เฮาหลายๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมอะไรพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้เอาชุดสังฆทานมาถวายที่วัด บ้านโนนยางเนาะมื้อนี้ก็ดี มาถวายให้ ทาง
เอาศรัทธารัก
พอบุญใจ
ศรัทธารัก
กาวิเตพี่น้องเอ้ย
ศรัทธารักก็เนาะไม่ออกจรสิวะ
ตัวนี้บ่ แม่นแม่ออกจอนกับแม่ออกแดง
อืม
ได้ เห็ดต้น
ออกแดง
ให้ผัวกับให้พ่อเพิ่น อ่ะว่าง่ายๆจ้ะ
ไม่ออกจรให้ไผ
เห็ดต้นให้ผัวเพิ่นเมื่อกี้นี่แหละ
ไม่ออกจร เฮ็ด
เห็ดอันต้นให้อัน
ต้น ฝึกเนาะ
โดยครับลูกสาวเพิ่นนี่แหละ
จั กต้นหนึ่งต้นเนาะ
ต้นหนึ่งต้นแล้วก็ลูกสาวต้นหนึ่งแม่ต้นหนึ่ง แล้วก็เครื่องอัน
อืม
สบายจัง
เฮ็ดให้พอเนาะ
ฮะ
ให้พอเนาะ
เห็ดให้พ่อ
แล้วก็
แล้วก็เครื่องถวายสังฆทานเนี่ยเป็นน้ำเป็นน้ำส้มมันยังนี่ก็ของมันทั้งพี่จุ้มเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยบุเพิ่นให้ลงมาเฮ็ด
อย่างอีกน้ำดื่ม
โดย เพิ่นอยู่ทางฮ่องกงแต่ว่าเพิ่นเป็นคนไทย แล้วก็ได้มาเฮ็ดบุญในมื้อนี้แหละ
อืม
นี่เพิ่นจดไว้ บ่เวียงก็เป็น
คู่สังฆทาน
โดยบ่เวียงเป็นสะพานบุญให้
แล้วก็จะคู่สาม
อันนี้ สอง
พร้อมแล้วจอนจะคู่ผู้เดียว
แม่นแม่อันนั้นของจุเพิ่นคนละเจ้าหรอก
แล้วก็นี่พ่อออก
อันนี้อันเป็นตัวแทนให้พ่อบุญใจ กาวิเตทางฝั่งไทย
พ่ออย่างก็
พ่อออก
บุญ
บุญใจ เกวิ กาวิเต
กาวิเต
แมน
สองอันเลยเนาะ
แมนสองคู่กับปัจจัย 50,000 กีบ มีขันบ่ยัง
นี่เนาะ
โดย
เราบริอุทิศให้ไผบ่คนนี้
ให้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
กรรมนายเวร
โดย
อันนี้ อุทิศให้ผู้เป็นผัวเนาะ การคิด ลืม
เดี๋ยวนี่ครัวเวียง ทำบุญ
ผู้ใด
เนี่ยทองออกนี่นะ
ชื่ออะไร
ชื่อว่าเวียง
เบาเวียง
โดย
บ้านไหนก็
อยู่บ้านโคก
โคกเนาะ
โดย
ทำบุญ เสียนกีบเนาะ
โดย
น่าจะได้เทียบเนาะ เจ้าคำถวาย คันจะได้ลงสบาย คันที่เรื่อง กดไฟ กับสูงแต่ว่า เขียนมาเดียวเนาะ
โดย
คนอื่นคนนี้ เอา มีความคิดความใจเด้อ ใจ
มือขึ้นเลย
สาธุ เอาตามครูบาเด้อนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
ภัตตานิวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนไสยมะ
โอ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมมหากันเจวา
อัมมหากันเจวา
มาตาปิติ
มาตาปิติ
อุตาทินัน
อุตาทินัน
จะญาตกานัง
ปะญาติกานัง
ทิคารตัง
ปัตตนาตัง
หิตายา
หิตายา
สุขายา
สุขายา
ข้าแต่
ข้าแต่
พระสงฆ์ผู้เจริญ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าน้อยทั้งหลาย
ข้าน้อยทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องภัตตาหาร
เครื่องภัตตาหาร
และเครื่องสังฆทาน
และเครื่องสังฆทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมต้นกระพึก
พร้อมต้นกาลพึก
ให้แก่พระภิกขุสงฆ์
ให้แก่พระภิกขุสงฆ์
ขอพระภิกขุสงฆ์จงฮับ
พระภิกขุสงฆ์จงฮับ
เพื่อผลประโยชน์
เพื่อผลประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเถิด
สิ้นกาลนานเถิด
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ขอมาเขียน เจ้าเขียนตามหน้าคน ต้นพ่อมาจุกัน จับกัน ลง สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาไปหับเด้อแต่นี้ก็ขอให้ความสุขความเจริญจงบริษัท ที่ได้เก้า ทีนี้ก็คืออัน <coughs> ไม่ออกจรเนาะ
โดย
ได้เฮ็ดต้นกระพึกจำนวนหนึ่งต้น เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้เป็นผัวคือจานจิตศิลวัตจิตเนาะบ้านโนนยางเขานี่เองตามมาด้วยผู้เป็นลูกก็คือแม่ออกแดงได้เฮ็ดต้นกระพึกหนึ่งต้นเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้เป็นพ่อก็คือจานจิตบ้านโนนยางเขานี่เนาะ แล้วก็ตามมาด้วยพ่ออย่างก็ น้ำดื่มเนี่ย
อ๋อ
ชื่อยังบ่
พี่จุมเพิ่นอยู่ทางฮ่องกงพุคนไทยแต่เพิ่นอยู่
พี่จูมเนาะ พี่จูมคนไทยเนาะมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาได้น้อมถวายน้ำดื่ม2แพ็คแล้วก็น้ำปลาหน้าน้ำส้มเนาะ
โดยกับนี่ แล้วก็คู่สังฆทานนี่
แล้วก็คู่สังฆทานหนึ่งคู่เนาะสาธุสาธุอนุโมทามิตามมาด้วยพ่อบุญใจกาวิเทเนาะ
โดย โดย
โดย
ได้ ร่วมถวาย เครื่องสังฆทานก็คือคู่สังฆทานจำนวน2คู่เนาะพร้อมด้วยปัจจุปัจจัยจำนวน 50,000 กีบเพื่ออุทิศกุศลแก่เจ้ากรรมนายเวรตามมาด้วยพ่อเป่าเวียงเนาะเปิดชาแนลบ้านโคกพะวาย
โดย
โคกใหญ่
ฮะ
โคกใหญ่
บ้านโคกใหญ่เนาะได้ร่วมถวายทำบุญ
โดย
ปัจจุปัจจัยจำนวน 100,000 กีบได้รับแล้วเด้อเอาสาธุสาธุบุญกุศลที่กระทำนี้ขอย่อผล10ประการให้แก่ใจมนุษย์ศรัทธาขอให้หายสุขหายโศกหายโรคหายภัยปรารถนาสิ่งใดขอให้เจ้าสมใจปรารถนาการเงินการงานการค้าการขายวิงานข้าราชการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในขอขาเทินมีอายุวันนาสุขภาระมันยืนมันยืนตลอดไปด้วยเทินสาธุสาธุอนุโมทามิ
เออ
ไปตีของได้จากแมวจร ตีของ3 บาทที่อุทิศตน แล้วก็สิให้พ่ออยากมา เอาลำดับต่อไปแม่น
คือสิจักนะเนาะมันเปิดลงมาด้วยย้ำมาพี่ มาใกล้ๆนี่
เอาพนมมือเด้อ
ลงมือขึ้นอ่ะ
สักนิจา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมตัญจะสัพพะโรกัสสะมิงมานะสัมภาวะเยอปาริมานังอุทังอโทจติริยัญจะอาสัมปทังอเวรังอาสัมปทังติทันจารังนิสินโนวาสายโน วายาวัตสาวิกตามิโตเอตังสติงอาทิเทยาพรหมเมตังวิหารังอิธามโหทิทินจาอนุปคัมมสิลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุเวนยะเขทางนาหิสตุขภาวเสยังปุนเรติเต อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยะธัมมิโนอุปาสิตวานิโรสันติเตสังอุปาสัมโมสุโข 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 สัพเพสัตตามารันติจามาริงสุจามาริสเรตเทวหังมาริสามินัตถิเมเอทสังสโย สาธุเอานำเอาไป ให้ครบ
กระจาด
ญาติ ส่งไม่ลูกมันญาติเอา รับป้อนญาติน้ำมานี่เด้อ เอาญาติกันเป็นญาติก็ช่วยกันเอา ญาติกัน เจ้ากรรมนายเวร เอาหันหน้าหันตากระเทียม
อันยัน
หันหน้าหันตาหาพรเด้อบัดนี้เอายะถาวาริวหาปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิสิตังปสิตังตุมหังคิปเมวะสเมสันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโสติรโส ยถา สัพเพติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีเทขายุโกภวะอภิวาทนาสีเรงวุธาปัจจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังยะโลกปตาจานิทุขพยปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปตังปุญญังสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุสัพเพสัตตาอเวราหุนตุ สัพเพสัตตาอภยาปัสสาหุนตุสัพเพสัตตาอนิคาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสุขีสุขี สาธุสาธุ อนุโมทามิ เจริญเจริญเข้ามาไม่ออกแดงมาแขนไว้
ใส่เข้าไปให้เป็นผูกแขนนะ
จอนไหมเอา มีมงคล ดีมีแห้ง ได้ความใครก็จะมีเอาเป็น ผู้ดีได้อต่อไป มาสามารถ นี้สิ่งที่ให้เรา เด้อเอาสิ่งที่ เจริญ ได้ของใครจะมีปรารถนาสิ่งใดขอจงสมความปรารถนา ความเจ็บก็จะได้มาเบียดเบียนคิดสิ่งใดสิ่งใดขอจงสมความปรารถนาวิ่งงานพระสุข หน้าสุขภาระ มาอยู่ตลอดไปเด้อสาธุสาธุอนุโมทนา เอาเข้ามา ขอให้นี้สิ่งดี ขอเด้อเอาจนมาสิ่งต่อไปขอ เจริญ ได้พบกันที่นี่ความปรารถนาสิ่งใดที่เดินล่ำเกิดเจ็บขอท่านเถิด นะสุขภาพมันดีสุขภาพมันสุขภาพเก่งสุขภาพมันเฮงเอา สาธุเอาอันนั้นเลย
เลย
ขอบใจลกแล้วหมดถึงแล้ว ที่ของอีก3 บาทไว้ อย่าน้ำให้เพิ่นเด้อ เอาครูบาก็มีเวียกได้
เป็นจังไดน้องแดง เป็นจังไดมื้อนี้ได้มาทำบุญ
โดยดีใจ
รู้สึกดีใจบ่
โดย
รู้สึกกัน จังไดมีแฮงบ่หรือว่าโล่งใจ โอ้ตั้งแต่พ่อได้เสียนี่ทางน้องแดงก็ได้เคยมาทำบุญแบบนี้อยู่บ่
บ่
บ่เคยได้มาเลย
หากมานี่
มาพี่มาพี่มาพี่เข้ามาโฮมก่อน น้องแดงเข้ามาโฮมก่อน
เนาะหลังจากที่ว่าทำบุญไป เป็นอะไรอันสบายใจอยู่บ่แม่จอน
โดย
สบายใจขึ้นเนาะ
โดย
น้องแดงได้ใช่น้องแดง ฮะ
สบายใจอยู่
หายใจอยู่
สบายใจคือให้จะให้แบบไรคือให้
เนาะ
ฮะ
ให้ดีใจบ่หรือว่า
แม่น
ตั้งแต่พ่อเสียนี่ก็ทางน้องหลาก็ได้เคยเข้ามา เฮ็ดบุญทำบุญแบบนี้อยู่บ่
บ่
บ่เคยจักเทื่อเลย
บ่
โอ้บ่เวียง
แบบว่าดีใจเนาะ
แม่น
ได้นะ
ทางน้องเพิ่นนี่บ่ได้เคยแบบว่าเข้ามา ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปหาพ่อเลยตั้งแต่พ่อเสียเนาะ
โดย
มีแต่ว่าคือว่าใส่บาตรก็ตั้งแต่มื้ออัน แจกข้าวหาพ่อได้หรอบ่
แม่น
อ๋อใส่แต่มื้อนั้นเลย
โดย
ให้บอกว่ามามื้อวันชิ้นมื้อนั้นบ่ได้มาบ่
บ่ได้มา
วันชิ้นนี่ก็บ่ได้ลงมื้อเช้านี่ โอ้
จนทำมาตอนนี้จึงได้ลงอีก
เลย แม่นๆคำว่าเวียงบ่ไปรับนี่ก็ยันบ่ได้มาได้นี่เนาะ เพราะว่านัดเพิ่นไว้ตั้งแต่2-3มื้อก่อนพุ่นพี่น้อง บอกเพิ่นว่า สิมาทำบุญเพิ่นแหละ ก็เลยอันนัดเพิ่นไว้ นัดทางแม่จรแม่จรเพิ่นก็บ่จักดอกแต่ตอนแรกก็หาก็บอกเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะแม่จร มื้ออื่นอย่าลืมเด้อว่ะเนาะ เพิ่นเจ้านี่เจ้าเลยลงนั่นเด้มื้อเช้านี่
โดยสอนก็ได้ลงแล้ว
มันยังอิ่มบุญอิ่มใจแฮงบ่คืออยากหัวเจ้าน่ะฮะ
ลงรอบสองอีก
บัดผู้หนึงบัดหัวผู้หนึงบัดไห้เนาะ
ผู้หนึงบัดหัวผู้หนึงบัดไห้อยู่ โดยบ่ต้องย้านเพิ่นดอกก็บอกเพิ่นจะดีบัดเมื่อก็ว่าเฮาลงมาทำบุญเด้อันนี้น่ะเฮาลงมาทำบุญให้อันพ่อเฮา
แม่น
เพราะว่าเฮาลง
เฮาบ่ได้มาเฮ็ดแนวอื่นเนาะ
แม่นคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าเงินมาหยังก็เฮ็ดต้นเฮ็ดหยังก็ของผู้ใหญ่เบิดบ่ได้แม่นว่า เอาอันเงินเจ้า
โดย
ก็เลยบอกให้เจ้าฮู้เนาะ เพราะว่าให้ FC ฮู้คือกัน ใจ ในช่วงนี้ก็อ้ายอาจสิบ่ได้คอยเข้าไปเรื่อยเพราะว่าอ้ายเฮ็ดเรือนให้แม่จร
ได้
ให้เข้าใจนำ แต่ เป็นอะไรกับข้าวกับน้ำมันยังมีอยู่บ่
พอมีกินอยู่
พอมีกินอยู่ไข่มันยังอยู่บ่
ยังอยู่
โดย เดี๋ยวถ้าว่าอันแนวใดมันบ่มีก็เดี๋ยวอันโทรบอกอ้ายก็ได้ เดี๋ยวอ้ายสิซื้อเข้าไปให้
โทรศัพท์ไปแต่
เลย บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นดุนะพี่น้องเอ้ย โดย แต่ว่าให้น้องแดงตั้งมุกตั้งใจให้คิดใหม่ อันแนวใดมันถูกมันควรบ่แม่นเราสิเอาอัน เรื่องบางเรื่องมาครอบงำใน สมองเรามันบ่ได้เราต้องปรับปรุงตัว เป็นแนวใดคือว่าเห็นนั่งกอดกันกับแม่อยู่นำหั้นคือว่าให้แม่บอกบ่ แม่บอกความดีบ่
ให้ ได้
บอกความดีก็จื่อเอาได้เพิ่นบอกความดี บ่แม่นเพิ่นบอกปานนี้บัดมื้อเรือนบัดลืมเนี่ยบ่ได้ เราต้องจื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่หลายๆประเทศเนาะหลายประเทศแฮงตั้งแต่บ่เวียงเฮ็ด YouTube มานี่ ยังบ่เคยมีผู้ใหญ่หลายประเทศที่ว่าโทรเข้ามาลมมาปรึกษาในมาออกความคิดนะออกแนวทางให้บ่เวียงนี่ ส่วนมากก็จะมีแต่อเมริกา มาเข้ามาเฮ็ดน้องแดงนี่ก็ หลายประเทศแฮง จักอยู่ไสอยู่ไส เพิ่นโทรมาให้แนวคิดเนี่ยแนวทางเฮ็ดแนวใดจั่งซั้นจั่งซี้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย มายังแม่จร
ฉีดน้ำหอม
น้ำหอมบ่ได้ฉีดน้ำหอมเพิ่นบ่ถือกับกลิ่นน้ำหอม <laughs> เออลมมาลมพัดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม มีผู้ใช้น้ำหอมทั้งนั้นบ่
โดย ลมมาลมพัด
น้ำหอมนี่สิบ่ถือกันกับเจ้าเนาะ
ก็คือว่าดีใจนำดีใจนำบ่ว่าบ่มีหยังหลาย
นี่คือแม่จอน
แม่น
ทางบ่เวียงคือว่าทำภารกิจแต่มีแต่ว่าให้ทางน้องแดงแล้วก็ทางแม่จรน่ะขอบบุญขอบคุณทางพี่จุ้มเพิ่นเพิ่นอยู่ทาง หนองกงนั่นแหละเพิ่นที่ว่าเพิ่นน่ะตั้งแต่ปีกายเนี่ยคนเก่านั่นแหละคนอันผู้ว่าเวียงเคยพาลงมาผู้ใดเห็นในคลิปเก่าๆแต่ปีที่แล้วอาจสิยังจำได้อยู่
ได้
ผู้เก่านั่นแหละเพิ่นให้มาเฮ็ด พาน้องแดงลงมากับพาแม่จรลงมาให้ขอบบุญขอบคุณทางเพิ่นนำขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่
แม่น
ขอบคุณขอบคุณเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้ ให้ร่ำให้รวยไปทางใดขอให้ปลอดภัยเด้อสาธุ
แม่จรได้ซะขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่แม่จร
อ้าวแม่จอยเป็นอยู่บ่
ดีมีแห้งเด้อเมตุมกับเจ้าหอดีมีแห้งให้ปลอดภัยให้ร่ำให้รวยแล้วก็ให้สาธุ
โดย
อืม
ความหมายของเพิ่นแบบว่าสั้นๆหากแต่ว่าบางเทื่อคำสิเว้าหลายบัดดิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เลยแบบบ่อยากเข้าใจปานใดเนาะเฮาก็ ว่าหยังก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอัน พี่จุ่มเนาะที่ว่าให้บ่เวียง
ยับไปเด้อบอย
เป็นสะพานบุญในมื้อนี้ มันหยังไอ้โจรนะ
คือน้ำหอม จาก
คือว่าเพิ่นขอบบุญขอบคุณ ทางพี่จุ้มแล้วก็เพิ่นมิ้นน้ำหอมแน่พี่น้องนั่งเบื้องเหนือลมเนาะก็เลยอยาก
จะได้ใส่ได้วันนี้
นั่นแน่พี่น้องต้องขอโทษขออภัยอะไร บัดหน้านี่สิมาหาเรานี่สิเอากี่แกนวดทา
จึงเหม็นบ่
<laughs> มันจังมิ้นคำเพิ่นบ่มัก
จึงบ่หอมเนาะ
จะน่าจะใส่ได้วันนี้น้อง
แนวหอม
น้ำหอมเพิ่นบ่มักเด้เนาะ
โอเคบ่ว่าหยังเฮามาทำบุญเนาะก็มีเว้าหยอกกันหัวกันแหน่ก็
แม่น
เออ
ต้องขอโทษขออภัยหลายก็ มีแต่ว่าขอขอบบุญขอบคุณทางพี่จุ้มเนาะที่ว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมคลิปนี้ก็
แม่น
ให้พิจารณาไปใน
เลย
FC หลายๆท่านก็พิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่า บางคนก็อยากให้เฮา หยุดเลยยุติคือเห็นนั่นแหละก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้บ่เวียงเป็นสะพานบุญให้แนวใดก็ได้เบิดบ่เวียงบ่ได้ยากเนาะ คือเว้าหั่นแหละ มีแต่ว่าให้ ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพเข้มแข็งผู้หลักผู้ใหญ่คือกันเบิ่งหลายก็อย่าปวดหัวนำบางคนก็เบิดยาพาราเป็นเท่าใดแพงเพิ่นว่า
แม่น
มันกลัวฮอดเรื่องปลาบู่ทองเพิ่นเว้านะ บ่เป็นหยังบ่ต้องคิดหยังหลาย มีแต่ว่าดูแลสุขภาพน้องแดงคือกันบ่ต้องคิดหยังหลายเมื่อคืนนี่ก็ให้เบิ่งคลิปหลายๆคนอยู่คือว่าควรในเรื่องเงินเรื่องหยังบ่คิดหยังหลายก็อย่าเดี๋ยวอ้ายคุยกับทีมงานอ้ายนะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะบ่ต้องคิดหยังหลายดอกเงินส่ำนั้น เด้อให้เข้าใจเด้อให้บ่อ้ายบ่อยากเว้าหยังหลายมีแต่ว่า
อืม
สิขอจบคลิปแล้วบัดนี้
แม่น
ยังให้กิกๆอยู่พี่น้อง <laughs> โอเคเนาะ
ย้านบ่ได้เรือนแหละ
บ่ ฮะ
ย้านบ่ได้เรือน
ย่านบ่ได้เฮือน เอาคือสิย่านบ่ได้เจ้าตัดสินใจบ่ได้เด้
อืม
คำเจ้าตัดสินใจได้นั่น อ้ายมาเฮ็ดให้มื้ออื่นเอาสร้างมามื้ออื่นนี่ก็ได้คำเจ้าตัดสินใจได้ หรือว่าทุกอย่างตกแตกเป็นชื่อเจ้าเรียบร้อย สำนูตัวเลขบัตรตลกตะดินแทกเรียบร้อยอ้ายเฮ็ดได้เด้อใบขอบทองมื้ออื่นนี่ก็ได้ ตอนนี้นะเงินน่ะบ่ได้อึดเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นอยากฝากมาให้นะสิเฮ็ดใบตาดินขอบทองมายังอ้ายเว้ากล้าเว้าออกในคลิปเลย หลายคน เพิ่นอยากให้คำขอแค่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าชื่อน่ะเป็นชื่อของน้องแดงเอง แต่ ใบตาดินขอบทองเป็นชื่อของน้องแดงเองน่ะ เพิ่นกล้า โอนมามื้ออื่นนี่ก็ได้เงิน มันบ่ยากเมื่อวานนี้อ้ายก็ไปโอนเงินส่งคืนเพิ่น
ผู้จัด
30,000 ว่าเงินสิเอาเข้าไฟฟ้าเมื่อวาน
โดย
อ้ายไปโอนคืนเพราะว่ามันมีปัญหา
โดย
คนละเจ้าอีกกับอันเจ้าที่มื้อนั้นเจ้ามื้อก่อนน่ะ ก็อันทอนโตเนาะเจ้ามื้อก่อนที่อ้ายบอกเมื่อวานนี้อ้ายก็ไปส่งคืนอีกสองเจ้าแหละผู้เพิ่นอยากเข้าไฟให้เจ้า ก็บ่ว่าหยังอันนี้ก็เรื่องมันผ่านไปได้ก็ผ่านไปอ้ายก็บ่อยากเว้า มีแต่ว่ามื้อนี้คือว่าเฮามาทำบุญน่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่จุกเนาะให้ที่ว่าให้แม่กับลูกได้มาพ้อกันอีกในเทื่อนี้พี่น้องเอ้ยขอขอบบุญขอบคุณแน่ได้ ก็ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายมีแต่ว่าสิได้จบคลิปบัดนี้สบายดีเด้อทาง
สบายดี
สบายด
แม่จร
สีวัสดี
สบาย
โดย
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กับบ่าวกับไผก็ได้เป็นตัวแทน มาถวายเครื่องสังฆทานให้ทั้งพ่อบุญ ใจ กาวิเตเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มา พ่อได้มาพ่อทั้ง บ่าวเวียงไส้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ปรึกษากันได้เว้าได้ล้มกันเนาะ ก็เลยว่าคิดว่าจะเอาเครื่องสังฆทานใน ครั้งนี้ว่าซั่นมาถวายร่วมกันเนาะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทาง FC เพิ่นก็อยากเห็นทางอัน เอื้อจรแล้วก็ทางน้องแดงนี่ทั้งสองแม่ลูกพี่น้องเลยเนาะ ให้ได้มาพ้อกัน พบกันว่าซั่นซะพี่น้องเลยเนาะทางบ่าวของไผก็ เลยตัดสินใจ เอามาถวายอยู่ที่ วัดอัมพาวัน บ้านนูนยางพี่น้องเลยเนาะ เพื่ออุทิศถึงเจ้ากรรมนายเวรให้พ่อบุญใจ ที่เพิ่นฝากเงินมาให้ทางบ่าวไผตั้งแต่ข้างก่อนเนาะ แต่ว่าในครั้งนี้ ก็สิมีแต่ว่า มาร่วมกับทาง บ่าวเวียงชัยกับทางแม่จรและก็ทางน้อง แดงเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวกับไผกับบ่มีหยังพี่น้องเอ๋ยเนาะมีแต่อยากขอขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจเนาะทาง พ่อบุญใจเพิ่นและก็ทางพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่ให้กำลังใจทางบ่าวกับไผนั่นแหละตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวกับไผก็ ขอใช้ให้พรพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี อยู่ดีมีแฮงราบรื่นในที่การงานพี่น้องเอ๋ยไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวไพ่ขอตัวกลับก่อนขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ๋ย